สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกิจกรรม Brain Balancing กันนะคะ เมื่อวานเด็กๆก็ได้นับนิ้วมือแล้วก็ฝึกเขียนตัวเลขสามกับครูเปไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ก้อยก็จะมาทบทวนการนับนิ้วมือให้กับเด็กๆอีกครั้งนะคะ ปกติแล้วมือหนึ่งข้างของเรามีอยู่กี่นิ้วคะ ห้านิ้วถูกไหมคะ เรามานับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มือหนึ่งข้างของเรานับได้แค่ห้าเท่านั้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราจะนับสิบล่ะคะ นับต่อเลยค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถูกไหมคะ มือสองข้าง ได้แค่สิบใช่ไหมคะ วันนี้ควายก็จะมาสอนเด็กๆนับนิ้วมือข้างหนึ่ง นับได้ถึงเก้าเลยนะคะ เราจะนับยังไง เด็กๆทำตามคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง เก็บมือค่ะ หนึ่ง เก็บมือค่ะ เด็กๆอย่าลืมสะบัดมือด้วยนะคะ หนึ่ง เก็บมือค่ะ ต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง เก็บมือค่ะ หนึ่ง สอง เก็บมือค่ะ ต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม เก็บมือค่ะ หนึ่ง สอง สาม เก็บมือค่ะ ต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก็บมือค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก็บมือค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆจำได้นะคะ เรามาทดสอบกันเลยค่ะ เท่าไหร่คะ หนึ่ง เก่งมากเลยค่ะ เท่าไหร่คะ สอง เก่งมากค่ะ เท่าไหร่คะ สาม เก่งมากเลยค่ะ เท่าไหร่คะ สี่ เก่งมากค่ะ แล้วนี่ล่ะคะ เท่าไหร่คะ ศูนย์นั่นเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้จาก ห้าถึงเก้ากันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียน จำนวน ห้าถึงเก้า กันเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเลขห้านะคะ เลขห้าของเราเราจะใช้นิ้วโป้งนิ้วเดียวนะคะ แทนห้านะคะ ไหนเรามานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรานับเลขไปแล้ว งั้นเรามาทดสอบจำนวนอีกครั้งนะคะ เท่าไหร่คะ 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 เด็กๆคงจะตอบได้กันทุกคนนะคะ แต่ถ้าเป็นเลขหกล่ะคะ เลขหกก็จะมี เหรียญห้าหนึ่งเหรียญ เหรียญบาทหนึ่งเหรียญ เด็กๆทำตามคุณครูเลยนะคะ เหรียญห้าหนึ่งเหรียญ เหรียญบาทหนึ่งเหรียญ แต่ถ้าเป็นเลขเจ็ดล่ะคะ เลขห้าหนึ่งเหรียญ เหรียญบาทสองเหรียญ อีกครั้งนะคะ เหรียญห้าหนึ่งเหรียญ เหรียญบาทสองเหรียญนะคะ แต่ถ้าเป็นเลขแปดล่ะคะ เหรียญห้าหนึ่งเหรียญ เหรียญบาทสามเหรียญ อีกครั้งค่ะ เหรียญห้าหนึ่งเหรียญ เหรียญบาทสามเหรียญนะคะ แต่ถ้าเป็นเลขเก้าล่ะคะ เหรียญห้าหนึ่งเหรียญ เหรียญบาทสี่เหรียญ อีกครั้งนะคะ เหรียญห้าหนึ่งเหรียญ เหรียญบาทสี่เหรียญ นะคะ เมื่อกี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้สัญลักษณ์นิ้วมือไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามานับ หนึ่งถึงเก้า ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเตรียม อีกครั้งนะคะ เตรียม เซตศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เด็กๆอย่าลืมสะบัดมือด้วยนะคะ นับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อีกครั้งนะคะ เตรียม เซตศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าจำได้เรามาทดสอบกันเลยนะคะ เท่าไหร่คะ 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 อ่าเด็กๆคงจะตอบถูกกันทุกคนเลยนะคะ เด็กๆเก่งกันทุกคนเลย คุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆทำกันนะคะ ใบงานวันนี้ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพสัญลักษณ์นิ้วมือกับตัวเลขให้ถูกต้องนะคะ ตัวเลขก็จะมีตัวเลข ห้าถึงเก้านะคะ ก่อนที่เราจะทำใบงานนะคะ เด็กๆเรามารู้จักกับตัวเลขอยู่บนใบงานกันก่อนนะคะ ตัวเลขอะไรคะ
เลขเก้าค่ะ
อ่าตัวเลขเก้านะคะ เด็กๆลองทำสัญลักษณ์นิ้วมือให้คุณครูดูหน่อยได้ไหมคะ ว่าสัญลักษณ์นิ้วมือเก้าทำยังไงเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปอันนี้คือตัวเลขอะไรคะ
เลขเจ็ดค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ อันนี้คือตัวเลขเจ็ดนะคะ ไหนเด็กๆลองทำสัญลักษณ์นิ้วมือเจ็ดให้คุณครูดูหน่อยได้ไหมคะ เหรียญห้า หนึ่งเหรียญ เหรียญบาท สองเหรียญใช่ไหมคะ ต่อไป ตัวเลขอะไรคะ
เลขแปดค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ อันนี้คือตัวเลขแปดนะคะ ไหนเด็กๆลองทำสัญลักษณ์นิ้วมือให้คุณครูดูหน่อยได้ไหมคะ มีเหรียญห้า หนึ่งเหรียญ เหรียญบาท สามเหรียญใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปตัวเลขอะไรคะ
เลขห้าค่ะ
เก่งมากค่ะ อันนี้คือตัวเลขห้านะคะ สัญลักษณ์นิ้วมือห้า ทำยังไงนะ เหรียญห้า หนึ่งเหรียญ หรือนิ้วโป้ง หนึ่งนิ้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายนี่คือตัวเลขอะไรคะ
ตัวเลขหกค่ะ
อ่า ตัวเลขหก สัญลักษณ์นิ้วมือก็จะมีเหรียญห้า หนึ่งเหรียญ และก็เหรียญบาทหนึ่งเหรียญใช่ไหมคะ เรามาโยงเส้นกันเลยนะคะ อันนี้คือ สัญลักษณ์อะไรคะ
ห้าค่ะ
เก่งมากค่ะ อันนี้ล่ะคะ สัญลักษณ์อะไรคะ
เจ็ดค่ะ
สุดยอดเลย อันนี้สัญลักษณ์อะไรคะ
หกค่ะ
เก่งมากค่ะ ตัวนี้ล่ะคะ
เก้าค่ะ
ตัวนี้ล่ะคะ
แปดค่ะ
เก่งมากค่ะ ให้เด็กๆใช้ดินสอนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพ สัญลักษณ์นิ้วมือไปหาตัวเลขนะคะ อันนี้สัญลักษณ์นิ้วมือห้าใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ดินสอโยงไปหาตัวเลขห้านะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆนำมาส่งคุณครูนะคะ บ๊ายบายค่ะ